9 วิธีฝึกคิดดี ง่ายๆ ได้ผลจริงใช้เวลาน้อยมาฟังกัน ถ้าคุณตัดสินใจฝึกคิดดี เมื่อไหร่ ทันทีที่ตัดสินใจ สมองของคุณก็วิ่งหาวิธีการเพื่อจะให้คุณเป็นคนที่คิดดีทันที และถ้าใจคุณมั่นคงมีความตั้งใจสูง สมองของคุณก็จะไม่กล้าคิด ให้มันดังกว่าปกติ นั่นเพราะว่าใจที่มั่นคงของคุณนั้น มันมีอำนาจเหนือกว่าสมอง หรือที่หลายๆ คนเรียกกันว่า เราชนะใจตัวเอง อันดับแรกของคนที่ชอบคิดว่าตัวเองคิดไม่ดีนะคะ อย่าปล่อยให้คิดอย่างนั้นนานๆนะคะ เพราะว่าความคิดแบบนั้นเนี่ย ก็เป็นความคิดที่ไม่ดีค่ะ แต่ก็อย่าไปด่าว่า อย่าไปตำหนิตัวเอง อย่าไปต่อว่าตัวเอง อันนั้นก็ไม่ดีนะ ก็คือ การที่เรารู้ว่าเราเป็นคนคิดไม่ดีเนี่ย มันก็ดีแล้วที่ เรารู้ทันความคิดตัวเองนะคะ ทีนี้มาฟังกันนะ มาฝึกกัน มันจะง่ายขึ้น อันดับแรกนะคะ ก็คือ ต้องหยุดพูดก่อน หยุดพูดว่าเราเป็นคนที่คิดไม่ดีนะคะ หยุด บอกใครๆว่าเราเป็นคนคิดไม่ดี เราเป็นคนแย่ เราเป็นคนแบบว่าคิดติดลบนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ มาปรึกษาเปาไม่เป็นไร แต่แบบปรึกษาเพื่อนพูดน้อยๆไม่เป็นไร แต่อย่าพูดย้ำ อย่าพูดบ่อย อย่าพูดเยอะ อย่าคิดซ้ำนะคะ อย่าไปให้อำนาจ ความคิดแบบนั้น อย่าไปให้พลังจิตสนใจอย่างไหน สิ่งนั้นจะมีอำนาจและเข้ามาเพิ่มในชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้ความสำคัญกับความคิดในหัวที่ว่าเราเป็นคนคิดไม่ดีนะคะ 2 ก็คือพูดออกมาดังๆนะคะ ว่าเราคิดดีเป็น เราคิดดีอะไรเงี้ยนะคะ เวลาบางครั้งคิดเผลอคิดอะไรไม่ดีอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็เราก็จะต่อท้ายด้วยประโยคว่าเราคิดไม่ดีอะไรเงี้ย ในหัวของเราเนี่ยนะคะ มันเบาๆอยู่ในหัวเนี่ย เราคิดไม่ดีอะไรเงี้ย พูดออกมาเลย พอทันทีที่แบบว่ารู้ทันความคิดของตัวเองแล้วว่า ฉันกำลังมีประโยคคิดไม่ดีอยู่ในหัว เราก็พูดออกมาดังๆเลยว่า กูคิดดีเป็น กูไม่ใช่คำหยาบนะคะ แท้จริงแล้วคำว่ากูนั้นน่ะมีพลังอำนาจมากกว่าผมฉันเรากำลังคิดไม่ดีอะไรเงี้ยนะ ชัดเจนไปเลยนะคะ เอาให้มันดังกว่าเสียงในหัวของเรานะคะ วิธีการนี้เราก็พูดอยู่บ่อยๆ แล้วก็บอกว่ามันง่ายมันได้ผลจริงๆนะ ความคิดของคนเรานั้นสำคัญมาก และก็คำพูดเนี่ยมันเหมือนเสริมความคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเราคิดไม่ดีเนี่ยก็ให้เราพูดสวนความคิดที่ไม่ดีในหัว มันไม่ใช่แค่แบบว่าพูดออกมาดังๆแค่นั้นนะคะ แต่มันจะเจ๋งกว่านั้นถ้าหากคุณกำลังคิดอยู่กำลังคิดไม่ดีอยู่ แล้วคุณไม่ปล่อย คุณอย่าปล่อยให้ความคิดไม่ดีนั้นจบประโยค คุณอย่าปล่อยให้มันจบประโยค ฉันรู้ทันก่อน ฉันรู้ทันความคิดของตัวเองนะ ฉันรู้ทันก่อน เรารู้สึกว่าเราจะยังไม่ทันรู้สึกว่าเราแก่ขึ้น แต่ยังไม่จบคำว่าแก่ขึ้น <laughs> พูดออกมาก่อนเลย เรายิ่งแก่ยิ่งมีดีอ่ะ <laughs> ยิ่งแก่ยิ่งยังดูดีอ่ะเนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็บอกว่าสาว 2,000 ปีอะไรเงี้ยนะ ตัดประโยคก่อนเลยนะคะรับรอง พอหลังจากนั้นนะสมองนะ มันตอนแรกมัน คือมันคิดกลับไปคิดไม่ดีบ่อยใช่ไหมแล้วเราก็ไปฟังมันไปปล่อยให้มันทำงานอยู่อย่างนั้นแล้วมันก็ทำซ้ำทำซ้ำเวลานั่งสมาธิก็เหมือนกันมันก็สมองก็กลับไปคิดเรื่องเก่าๆแล้วก็ทำซ้ำคิดวนอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้สมาธิสักทีอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าคุณฝึกวิธีการนี้ฝึกให้มันแบบหยุดคิดไม่ดีซะนะยิ่งแก่ยิ่งต้องพัฒนานะคะไม่ใช่ยิ่งแก่ยิ่งปล่อยให้แล้วเลยทำเลยอะไรเงี้ยแต่ทีนี้แบบพอเราฝึกมันเนี่ย สมองของเราเนี่ยเราฝึกได้พอเราฝึกเสร็จ เขาก็จะ เริ่มคิดไม่ดีน้อยลงเว้ยมันเริ่มเบาลงเบาลงเบาลงมันเริ่มเบาจนแทบไม่ได้ยินแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ได้ยินถ้าหากคุณยังต้องทำงานยังพบเจอผู้คนอีกมากมายเพราะว่าเรานั้นสามารถรับรู้ความคิดคลื่นมนุษย์ด้วยกันได้แต่มนุษย์ทั่วไปนั้นไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นย่อมมีความคิดที่ไม่ดีเผลอเข้ามา 3 เปลี่ยนกิริยาท่าทางนะคะ สมองของเราก็จะไปสนใจสิ่งที่เราจะไปทำสิ่งใหม่นะคะจะไม่อยู่กับสิ่งที่เรากำลังคิดเนี่ยสมมติเรากำลังคิดเรานั่งทำงานแล้วเราเผลอคิดไม่ดี ลุกไปดื่มน้ำลุกไปชงกาแฟ <laughs> ลุกไปชงกาแฟสักแก้วนึงอะไรอย่างนี้คือเปลี่ยนกิริยาบถไปอย่างอื่นเพราะว่ามันก็จะหลุดจากความคิดตรงนั้นออกไปนะคะ แต่ว่าถ้าเหม่อลอย ยังคิดเรื่องเดิมอยู่เพิ่งอกหักมาหมาดๆอ่ะพี่เปามันวนเวียนอยู่กับแฟนเก่าไม่รู้เป็นอะไรไม่ได้อยู่กับแฟนใหม่เลยจิตใจอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ก็ลุกขึ้นไปกินน้ำจะชงกาแฟให้แฟนใหม่ก็ยังคิดถึงแฟนเก่าทำยังไงดีพูดออกมาดังๆพูดออกมาตรงนั้นไม่ต้องดังมากก็ได้แต่ว่าให้พูดออกมาจากปากว่าเรากำลังชงกาแฟ ให้ที่รัก เรากำลัง มาเอาน้ำให้เพื่อน เตือนสติตัวเองพูดทีละอย่างก็ได้เรากำลังหยิบน้ำเรากำลังเทน้ำนะคะเป็นการฝึกสติไปในตัวนะแล้วคุณก็จะได้เปลี่ยนเรื่องที่คุณกำลังแบบไปเหม่อลอยแบบมันไม่มีสติอะแต่ถ้า ในร้านเปิดเพลงเศร้าเหลือเกินอะไรเงี้ยนะยังออกจากตรงวังวนตรงนั้นไม่ได้สักทีนะคะคุณก็ชวนแฟนใหม่ออกไปทำกิจกรรมอย่างอื่นไปเลยอะไรเงี้ยไปเล่นกีฬาไปวิ่งไปทำกิจกรรมอย่างอื่นไปเลยยิ่งทำกิจกรรมที่แบบว่าต้องจริงจังใช้ความมุ่งมั่นสูงตั้งใจวิ่ง ตั้งใจตีแบดอะไรก็ตามแต่ตั้งใจว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยตามแต่ต้องใช้สติ สิ่งเหล่านี้ จะทำให้สมองเราเนี่ยจดจ่ออยู่กับสิ่งใหม่ที่เราทำ 4 ฝึกจิตนิ่งหรือฝึกหยุดคิดนะคะเรามีสอนในเพจนะฝึกจิตนิ่งทำอย่างไรบ้าง ฝึกหยุดคิดทำอย่างไรบ้างก็มาติดตามมาดูกันได้ส่งคำถามมาถามได้ค่ะแต่ทีนี้บางคนบอกว่า เรา เวลาเรานอนเนี่ย เราก็หยุดคิดอยู่แล้วนี่ทำไมต้องฝึกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงแล้วเวลานอนเนี่ยจิตสำนึกเนี่ยหยุดจริงหยุดคิดจริงแต่ว่าจิตใต้สำนึกที่มันทำงานในส่วนของบันทึกความจำความคิดของคุณระหว่างวันเนี่ยที่มันสะสมไว้เยอะเนี่ยเขายังทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่างปอเป็นคนที่นอนสมาธิแล้วเราปอพูดหลายคลิปแล้วว่าปอเคยได้ยิน ความคิดจิตใต้สำนึกของคนที่แบบว่าจิตถึงไม่ว่าจะคิดดีหรือคิดไม่ดีอะไรเงี้ยเวลาเขาหลับเนี่ย แล้วเขาเครียดเนี่ยเขายังมีนะเรายังเคยได้ยินแบบกูเครียดเว้ยอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยคือแบบตกใจตื่น นี่ขนาดว่าไม่ได้แบบ ปอไม่ได้อยู่กับใครนะปออยู่คนเดียวนะคะปอยังรับรู้ความคิดความเครียดของคุณเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกคิดดีเนี่ยการฝึกรู้สึกดีจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากมันจะได้ไม่ฝังอยู่ ในส่วนลึกของสมองของคุณ คุณรู้ไหมคนเราเวลาใกล้จะตายเนี่ยสิ่งที่ล้างอันดับแรกของจิตเนี่ยนะจิตเก่าที่ปัจจุบันเนี่ยเวลาเราตายเราจะดับเนี่ยสิ่งที่ล้างอันดับแรกก็คือ ส่วนของความคิดไม่ดีนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงไม่มีใครสามารถล้างได้หมดแน่นอนอยู่แล้ว จะดีที่สุดถ้าเรามีความคิดไม่ดีอยู่ในหัวน้อยๆใช่ไหมคะไม่ต้องเยอะอะไรอย่างนี้ มันอาจจะไม่ต้องล้างอะไรมากแล้วพอเราเสียชีวิตไปเราก็จะได้ไปในมิติที่ดีขึ้นแน่นอนแน่นอนที่สุด การฝึกจิตนิ่งที่นิยมทำกันนะคะก็คือมี2แบบ ก็คือฝึกแบบเพ่งสนใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ บางคนก็เพ่งหน้าผากบางคนก็เพ่งฝ่ามือเพ่งต้นไม้เพ่งใบไม้เพ่งเหรียญเพ่งแม่น้ำดวงจันทร์ในแม่น้ำอะไรก็ตามแต่แต่ทีนี้อีกวิธีนั่นก็คือการฝึกสมาธินั่นเองนะคะเราเอาจิตของเรามาตามดูลมหายใจเข้าออกเราไม่ไปสนใจอย่างอื่นแม้คลื่นความคิดว่าเข้ามาเราก็ไม่สนใจนะเราตั้งมั่นอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำเราอย่างตั้งใจ และมีวินัยนะคะเมื่อเราทำบ่อยๆจิตของเราก็จะนิ่งนะไม่คิดวุ่นวายไม่เผลอไปคิดไม่ดีนะคะแต่สำหรับน้องๆเด็กๆทั่วไปหรือว่าวัยรุ่นทั่วไปที่นิยมทำกันก็คือเล่นดนตรีออกไปเล่นกีฬาวาดภาพแต่งเพลงอะไรอย่างนี้แต่งรถ จะเพราะว่าเราต้องมีสติกับสิ่งที่ทำเราต้องตั้งใจทำนะคะสิ่งนี้จะทำให้เราหยุดคิดสิ่งที่ไม่ดีอื่นๆนะคะเพราะเราต้องตั้งใจทำในสิ่งที่ทำนะคะแต่ถ้าใครอยากได้วิธีการที่มากกว่านี้ก็มาดูกันในเพจนะทัก คำถามส่งคำถามมาได้เดี๋ยวปอจะส่งให้ดู 5นะคะก็คือเขียนคำว่าคิดดีๆติดอยู่ที่โทรศัพท์นะคะเมื่อก่อนปอจะติดอยู่ตรงหน้าจอโทรศัพท์เลย แล้วก็แปะที่โน้ตบุ๊กหรืออุปกรณ์อย่างอื่นในการทำงานของเราหรือว่าแปะที่โต๊ะทำงานนะคะ อีกอย่างตอนแรกๆที่ปอฝึกใหม่ๆเนี่ยปอติดรอบห้องเลยในห้องน้ำก็มีหน้ากระจกที่โต๊ะแป้งก็มีนะคะหันไปทางไหนก็เจอคิดดีๆนะคะ คิดดีๆล้อมไว้หมดแล้วนะคะไม่สามารถจะหนีไปคิดไม่ดีอย่างอื่นได้นะคะปอฝึกตัวเองอย่างนั้นเลยแหละแต่ว่าตอนนี้ก็เหลือแค่ วางบนโต๊ะทำงานนะคะเพราะว่าคิดดีขึ้นเยอะแล้วอะไรเงี้ย มันน่ารักอย่างนี้ด้วยนะสมองคนเราเวลาที่เราฝึกคิดดีๆเป็นเนี่ย พอเขาเริ่มเป็นนะหลังจากนั้นเขาก็จะแบบพอเรามองเห็นอะไรเนี่ยหรือว่าเราเห็นใครอะไรเงี้ยมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนมันไม่ได้หาจับผิดมันไม่ได้หาคิดไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนแต่มัน จะคิดดีๆเป็นอัตโนมัติทันทีของมันเลยซึ่งเราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาฝึกตัวเองเลยนะคะแต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องควบคุมความคิดของตัวเองนะเพราะเรายังต้องสื่อสารกับผู้คนมากมายยังรับรู้คลื่นต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรา แล้วทีนี้เราก็จะได้เป็นคนที่คิดดีง่ายๆอยู่ตลอดเวลาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น 6 ก็คือพูดบ่อยๆว่าคิดดีๆอย่างเช่นเวลาที่เรากำลังพูดคุยอยู่กับคนอื่นแล้วคนอื่นก็เล่าเรื่องหรือนินทาคนอื่นให้เราฟังอีกทีนึงในทางที่ไม่ดีแล้วก็ว่าร้ายคนอื่นให้เราฟังอะไรเงี้ยคือเขาเริ่มคิดไม่ดีกับผู้คนละหรือว่าจะด่านายกด่าประเทศชาติอะไรก็ตามแต่ ให้คุณสงบนิ่งนะคะและคิด ดูเหมือนตั้งใจฟังเขาอะอย่างเห็นอกเห็นใจนะคะแต่ว่าอย่ารับความรู้สึกเขามาแล้วก็อยู่นิ่งๆนิ่งสงบนิ่งแล้วในหัวของคุณเนี่ยคิดคำว่าคิดดีๆ คิดดีๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆความคิดไม่ดีและคลื่นไม่ดีของคนที่อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยจะไม่เข้ามาหาเราเด็ดขาดเหมือนกับเรามีกำแพงปกป้องตัวเองจิตของเราแข็งนะคะเราเป็นคนที่คิดดีเป็นอย่างนี้คุณรู้ไหมว่าถ้าหากคุณคิดแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆต่อหน้าคนที่กำลังคิดไม่ดีคนนั้นนะ เขา จะเสียงเบาลงเบาลงและหยุดพูดสิ่งที่กำลังพูดในทางที่ไม่ดีลงนะคะแต่วิธีการของคนคิดบวกทั่วไปนั้นคือบอกไปเลยก็คือชวนเปลี่ยนเรื่องพูดไปเลยนะ ลองวิธีนี้กันดูว่าได้ไหมแล้วแต่หรือว่าจะเปลี่ยนเรื่องพูดไปเลยก็ได้หรือว่าตัดบทไปเลยอะไรเงี้ยชวนคุยเรื่องอื่นไปเลยก็ได้ ถ้าตัดบทเปลี่ยนเรื่องไม่ได้ก็ให้ทำแบบนี้ให้เราสงบนิ่งภายในนะคะแบบจริงจัง เราฟังเขาได้ค่ะแต่อย่ารู้สึกแบบที่เขาเป็นอย่าเผลอสงสารหรือเห็นใจพลังลบจะไม่เข้ามาที่ตัวเราแล้วก็เขาจะได้รับพลังบวกจากเราไปด้วยเต็ม
7ก็คือเราฝึกคิดดีทั้งทีใช่ไหมคะเราก็คิดให้มันคิดแบบคิดใหญ่ไปเลยนะเพราะว่าคิดอย่างไรได้อย่างนั้นคิดแบบไหนก็จะไปเชื่อมติดคนที่คิดแบบนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดดีเนี่ยแล้วเราคิดใหญ่เนี่ยเราก็จะไปเชื่อมติดความคิดของคนที่คิดดีและคิดใหญ่เหมือนกันนะเราจะได้ คลื่นความคิดหรือแบบไอเดียดีๆเข้ามาในชีวิตนะเราจะได้มีความคิดดีๆเพิ่มกว้างไกลขยาย จริงๆแล้วเป็นการขยายดวงจิตด้วยนะเพราะว่าดวงจิตของคนเราเนี่ยก็คือคลื่นความคิดของคนเราที่มันเป็นมวลพลังงานนะเมื่อเราเข้มแข็งและเราคิดใหญ่ดวงจิตของเราก็จะใหญ่นะเหมือนแผ่เมตตาเราก็ต้องแผ่ออกไปกว้างๆกว้างๆแบบเดียวกันนะคะมันก็จะดีสำหรับเรา อย่างเช่น เวลาเราเดินไปที่ถนนแล้วเราเจอขยะนะคะเราก็เก็บขยะทิ้งในถังขยะนะคะแต่ตอนที่เราเก็บขยะทิ้งในถังขยะเราคิดว่าถ้าบ้านเมืองเมืองไทยของเราเนี่ยสะอาดไปทุกที่ทุกจังหวัดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะมันจะน่าดูสวยงามมากขนาดไหนมันจะดีอย่างไรอะไรเงี้ยเราคิดเพื่อทั้งประเทศเราคิดเพื่อทุกพื้นที่อะไรเงี้ยแล้วเราเวลาเราคิดอย่างอื่นเนี่ยสมองก็จะชำนาญการในการที่แบบว่าคิดเรื่องใหญ่ๆมองอะไรไกลๆมีวิสัยทัศน์ดีๆเพิ่มเข้ามานะคะ อีกอย่างเมื่อเราคิดดีแล้วเราคิดใหญ่แบบนั้นเนี่ย เราจะเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองเราจะเสริมความรู้สึกให้กับตัวเองนะคะเราจะรู้สึกขึ้นมาทันทีว่าเราเป็นคนที่เป็นคนดีนะคะเราจะรู้สึกภูมิใจมั่นใจในตัวเองรู้สึกเคารพนับถือในตัวเองขึ้นมาซึ่งมันเป็น ความรู้สึกที่ดีภายในนะคะ จริงๆแล้วสิ่งสำคัญมากกว่าความคิดคลื่นความคิดนั่นก็คือคลื่นของความรู้สึกสิ่งสำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นอะไรอะไรก็ดีในชีวิตก็คือความรู้สึกที่ดีนะคะ แต่ความคิดมันก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะควบคู่กันไป ก็คือคิดดีและรู้สึกดีค่ะ
8 ก็คือคิดดี คิดให้ลึกซึ้งถึงเซลล์ต่างๆในร่างกายเปาเคยพูดเรื่องขอบคุณเซลล์ต่างๆในร่างกาย ในวิดีโอรักตัวเองนะคะ ทีนี้เวลาข้อ7เนี่ยเราคิดดีแต่เราคิดให้ใหญ่ให้กว้างให้ไกลวิสัยทัศน์ของเราจะคิดดีแล้วก็กว้างไกลออกไปใช่ไหมคะไปเชื่อมติดกับคนที่คิดดีแล้วก็คิดใหญ่ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ข้อที่8เนี่ย เราคิดให้ลึกซึ้งให้ลึกซึ้งลงไปถึงเซลล์ต่างๆในร่างกายของเรานะคะเมื่อเราฝึกแบบนี้เนี่ยอย่างเช่นเมื่อเราฝึกขอบคุณอวัยวะต่างๆในร่างกายเมื่อเราฝึกขอบคุณเซลล์ ที่ทำหน้าที่ดีต่างๆในร่างกายนะคะเราจะรู้สึกข้างในค่ะราวกับเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยเขาสื่อสารกับเราได้จริงๆเขาสื่อสารได้นะถ้าฝึกสมาธิแล้วฟังเสียงภายในเป็นเนี่ยคุณจะเข้าใจว่าเขาสื่อสารอะไรกับเราบ้างแต่ปอจะสอนเรื่องนี้ในวิดีโอที่ลึกซึ้งกว่านี้ในเรื่องของสมาธินะคะ แล้วทีนี้เมื่อ เขารับรู้ว่าเรากำลังรู้สึกขอบคุณคิดดีจะขอบคุณเขาเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ย เวลาที่เราคิดอย่างอื่นเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจอย่างละเอียดลึกซึ้งไปด้วยหลายๆคนสงสัยว่า คือหลายๆคนอยากจะคิด อยากฉลาดแบบเปา <laughs> อยากเข้าใจอะไรง่ายๆแบบที่เปาเป็นจริงๆแล้วเปาก็ใช้วิธีนี้ค่ะก็คือเป็นคนที่คิดใหญ่นะแต่ คิดอย่างลึกซึ้งไม่ใช่คิดมากนะแต่คิดอย่างลึกซึ้งข้างในอะไรเงี้ยแล้วมันส่งผลต่อความคิดอื่นๆของเราด้วยค่ะเวลาเราคิด เวลาเราเข้าใจใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราเข้าใจเขาถึงใจของเขานะคะ ถึงขั้นแบบรู้ใจเขาอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ก็คือ หลังตื่น9หลังตื่นนอนในตอนเช้านะคะให้พูดคำว่าคิดดีๆพูดทันทีเลยทันทีที่รู้สึกตื่น คิดในหัวเลยว่าเราคิดดีเราเป็นคนคิดดีเราเป็นคนรู้สึกดีเราเป็นคนคิดดีเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ พูดดีๆพูดไปเรื่อยๆแล้วก็เอาเรื่องราวดีๆคิดดีๆเข้ามาอะไรเงี้ยนะ เราคิดที่จะดูแลตัวเองเราคิดว่าเราเนี่ยสุขภาพดีขึ้นทุกวันคิดดีไปเรื่อยๆคิดดีไปเรื่อยๆนะจนรู้สึกดีแล้วก็นอนสมาธินะคะ นอนยังนอนอยู่อย่างนั้นยังนอนอยู่บนเตียงกำหนดลมหายใจเข้าออก เข้าเข้า ออก สัก5 ถึง 10 นาทีคราวนี้เพื่อนๆก็จะเข้าใจแล้วว่าการเริ่มต้นที่ดีในแต่ละวันแต่ละเช้าจะทำให้เราพบเจอในระหว่างวันแต่สิ่งที่ดีๆนั้นเป็นอย่างไร ขอบคุณค่ะ